ก่อนอื่นเลยหากต้องการรับชมวิดีโอที่น่าทึ่งแบบนี้เพิ่มเติม โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณมาดูใกล้ๆกับ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก SUV ที่ผสานความแข็งแกร่งแบบออฟโรดเข้ากับความสะดวกสบายสำหรับครอบครัวได้อย่างลงตัว ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงสมรรถนะความประหยัดน้ำมันระดับการตกแต่งราคาภายใน และบทสรุปสุดท้ายนี่คือทุกสิ่งที่คุณควรรู้ในรูปแบบเสียงบรรยายประมาณ ห้า นาทีที่ฟังง่ายและเข้าใจได้ชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก MU-X ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับความดุดันและความมั่นใจ กระจังหน้าแบบลายเพชรขนาดใหญ่ไฟหน้า bi-LED ดีไซน์คมพร้อมไฟ daylight แบบทันสมัยกันชนหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนขึ้น ทำให้รถดูบึกบึนมากกว่าเดิมด้านข้างเน้นซุ้มล้อที่แข็งแรง และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วตามรุ่นอีกทั้งด้านท้ายยังใช้ไฟท้ายทรงเรียวยาวดีไซน์ล้ำ ให้ภาพรวมที่ทั้งหรูและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ด้านขุมพลังตัวรถมีตัวเลือกดีเซล สอง แบบโดยไฮไลท์คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรใหม่ให้กำลังราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะพร้อมระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อจอดนิ่ง ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันส่วนผู้ที่ต้องการพลังมากกว่ายังมีตัวเลือกเครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะทั้งสองเครื่องได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับงานลาก งานเดินทางไกลและการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดี ในด้านความประหยัดน้ำมันรุ่น สองจุดสอง ลิตรทำได้ดีมาก โดยสามารถทำตัวเลขเฉลี่ยต่ำสุดประมาณ หกจุดเจ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในการทดสอบแบบควบคุมส่วนรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จากระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติ แม้ตัวเลขจริงจะสูงขึ้นเล็กน้อยในสถานการณ์ใช้งานจริง แต่ก็ยังถือว่าประหยัดดีสำหรับ SUV ตัวถังแยกเฟรมขนาดใหญ่ สำหรับรุ่นย่อย MU-X มีหลายระดับให้เลือกเริ่มจาก แอล เอส เอ็ม ที่ให้ฟีเจอร์พื้นฐานครบเช่นไฟหน้า bi-LED หน้าจอสัมผัส แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งรุ่น แอล เอส ยู เพิ่มล้อ สิบแปด นิ้วระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ตกแต่งภายในแบบหนังบางส่วนหน้าจอ เก้า นิ้ว และประตูท้ายไฟฟ้ารุ่น แอล เอส ที ยกระดับขึ้นด้วยล้อ ยี่สิบ นิ้วเบาะหนังเบาะหน้าแบบปรับอุ่นกล้องรอบคันไฟสร้างบรรยากาศ และระบบสตาร์ทรถระยะไกลส่วนรุ่น Top X Terrain เพิ่มสไตล์ดุดันเช่นล้อสีดำ ยี่สิบ นิ้วเบาะหนังเดินด้ายแดงชิ้นส่วนตกแต่งภายนอกสีดำและดีไซน์ที่พร้อมลุยมากขึ้น ด้านราคา MU-X ปี สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นในระดับกลางของตลาด SUV แบบตัวถังแยกเฟรมรุ่นเครื่อง สองจุดสอง ลิตร จะมีราคาย่อมเยาวกว่าส่วนรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร สี่คูณสี่ ระดับบนจะมีราคาสูงขึ้นตามอุปกรณ์และศักยภาพที่มากกว่า ภายในห้องโดยสาร MU-X เน้นความกว้างสบายและการใช้งานจริง รองรับ เจ็ด ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่แบบเรียบหรู ใช้วัสดุที่ดูดีขึ้นและพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ รุ่นสูงมีเบาะหนังไฟ ambient และการจัดวางพื้นที่ที่ใช้งานง่าย หน้าจออินโฟเทนเมนต์มีให้เลือกทั้ง แปด และ เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งรุ่นท็อปมาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์แบบกึ่งดิจิทัล กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเก็บเสียงที่ดีขึ้น ด้านความปลอดภัย MU-X จัดเต็มตั้งแต่รุ่นล่างด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ควบคุมความเร็วอัจฉริยะเตือนจุดอับสายตาช่วยประคองรถในเลน และเตือนรถตัดหลังขณะถอยรุ่น สี่คูณสี่ ยังมีดิฟล็อกหลังเกียร์โหมด Low และโหมดลุยทางทุรกันดารทำให้พร้อมทั้งถนนเรียบและทางวิบาก สุดท้าย MU-X ปี สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่ครบเครื่องมากทั้งสมรรถนะความทนทานความประหยัดความสะดวกสบายและออปชั่น เพื่อครอบครัวเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการรถอึด ทนลุยได้ดีแถมยังนั่งสบายในการเดินทางระยะไกล จุดเด่นคือเครื่องยนต์ดีเซลที่พัฒนาใหม่ ความประหยัดที่ดีขึ้นและภายในที่ทันสมัยขึ้นทำให้ MU-X ยังเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับคนที่มองหารถเจ็ดที่นั่งที่ไว้วางใจได้และพร้อมลุยทุกสถานการณ์